สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเพลง อกหักไม่อยากรับสายนะครับ เริ่มเอาริทึมก่อนนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์ สอง ครับ แล้วก็ สอง สี่ แล้วก็ สาม ห้า แล้วก็ ห้า เจ็ด จะเป็นอย่างนี้ครับ ต่อไปนะครับ จะเป็น แปดสิบ แปดสิบ แล้วก็ จะเป็น เอ่อ สิบ สิบสอง แล้วก็มา แปดสิบ แล้วก็มา เจ็ดเก้า รอบสองก็จะเป็นเหมือนเดิม แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น ดื้อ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 นะครับ แล้วก็มาโซโล่ โซโล่นี่คือพยายามดีดเสียงให้ยาวๆไว้นะ อย่าให้เสียงขาดนะครับ ก็เป็น ช่องที่สิบนะครับ ดีดเก้าตบสิบไปก่อน แล้วก็ดีดสิบสองครั้ง นี่นะครับ คือสามรอบครับ สอง อันนี้ก็จะเป็น สิบ สิบสองนะครับ แล้วก็ สิบ สิบสอง สิบ ก็คือ ดีด ตบ แล้วก็ดึง แล้วก็มาแปด นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะจะเหมือนช่องช่องเมื่อกี้ครับ แต่ว่าเริ่มที่ช่องแปด เราก็จะมาช่องที่หกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องที่ห้านะครับ แล้วก็หก หก ห้า หก ห้า แปด ห้า แปด หก ห้า หก ห้า แล้วก็เจ็ด ขอบคุณครับ